ปลาดุกไงโอ้โหไอ้ปลาดุก โอ้โหบัวเขาเร็วๆสมวกแน่นสมวกแน่นสมวกแน่นแล้วปล่อยแล้ว มาเอามาเอา พอแล้วพอแล้วพอขอไงกับปลาดุก เอาปลาคอก่อนอุ้ยปลาดุกปลาได้แล้วล่ะ เอาละ เอาเมื่อกี้นะนะ ใส่สมวกก้มครับนี่ผมเฮ็ดไม้ครับ เป็นแบบยาวเลยครับผม เผาแก๊สก่อน นี่ครับมันขอต่อเพื่อ ให้เหล็กมันคลายโต้ครับ ที่เป็นสีเทาๆผมเผาไฟนะแดงนะครับนี่ป้ายกับเผาครับแล้วปล่อยให้เย็นเอง เพื่อเพิ่มความเหนียวครับ ไปรุ่นได้แล้วครับเมื่อนี้ โอ้ยปลาคอบ่ท่าน บ่ท่านซ้ำ ขึ้นเทิงแล้วแหละมาต้องมาเลิกแน่ ยางเทิงยางเทิงมาต้องมาเลิกเลิก เออน้ำเลิกน้ำขึ้นเร็วแห้ง สัตว์เขาไม่ได้ปลาเลยแป๊บเดียวนึง กระสงแรกครับฮะ ลั่น ได้อยู่นี่ยางวันนี้กระสงตัวแรก เขามาได้ นี่ยางมานี่เขือมานี่นี่ สมกก้มครับสิบ่ค่อยดินคือสมกแบนแต่สมกแบนในดินเลย ใส่สวยครับ มันๆครับ เอียนหน่อยหลายหลายเอียน นี่ตัวนึงมั้ง เกือบรุดสิรุดแล้วลูกสิรุดแล้วมันเป็นมันเป็นสมอกกบ ป้าคอนี่จะรุดแล้ว เป็นสมอกกบ อุ่นตัวนี้เอาสมอกนี่สมอกเอาสมอกกัน สมอกมากระสงกระสงยังไงกัน เอาป้านี่สมอกกันน่ะ
อยู่อยู่มั้ง
โบอยู่โบอยู่โอ้ยโบอยู่ มันมันอยู่ในภูมิไม้ เดี๋ยวไปเด้อเบิ่งมีก่อน มันแนวบ่เห็น อยู่ในภูมิไม้โพด เสียงปลาใหญ่เขา นี่น้อง เห็นว่าเสียงปลาใหญ่เข้ามาเหรอ พี่พี่พี่นั่นนั่น เออ เอาอึ๊บโอ้เสียดายเลยเมื่อกี้ ถึกโซนหางครับตรงงามแม่งปลาคอตัวที่สอง ปลาเข็งปลาเข็งไงเนี่ยตัวเมื่อกี้ปะ
ปลาเข็งน้อง น้องนี่ ไปเที่ยว
เอา
เอา มา
โอ้ปลาเข็งไงเบิ่งเอา
อืมตัวยังเนี่ย
มันมันครับ ไปเรื่อยๆโอ้สุดยอดเลย นี่ตัวนึง โอ้โหเอา ใกล้ๆกันเลย รัวๆเลยครับ ขี่คลิปไงตัวตัวสองนิ้วมือนี่ ไงแห้ง ค่อยได้เท่านี้ละ ผมปลาคอใหญ่จะมาเขามาก่อน นี่เอง บนเต็มๆอยู่เมื่อกี้ เห็นป่ะ นี่ละทางย่างนี่ละมองเว้นปลาปลาใหญ่เขามา ปุ่นปลาตองไง อันสองแม่เอ๋ยง่ายมากละ โอ้ปลาตองใหญ่เดี๋ยวผมจะเอาปลาตองใหญ่ตัวนี้ก่อนนะ เข้ามาใกล้ๆครับ
สีมาบก็ต้อง
แมน
ต้องบุกคนของว่านี้เลย
ปลาใหญ่เขามานี่ละทางนี่เบิ่งดีๆเด้อแม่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  ได้ขี่ไม้ตัวใหญ่ๆจะไปโยงสัน เออมันจะโยงสันละ โอ้ปลาคอใหญ่โยงสันเด้ มองเป็นแรงเขามานี่ตัวบอกใหญ่นี่นี่วะน้ำขึ้นแรง ขึ้นระดับภูเขาแล้วมองเว้นนี่ซ้ำผาทิน โอ้ปลาตองไง เฮ้ยเฮ้ยปลาตอง
บ่บ่บ่
ปลาตองพันอ่อนมันนะ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ยัง นี่สิบ่เห็น
ผลตาแดงๆอุ้ยใส่งามไม่ดีแล้ว
โอ้ยยังน้อยว่า เขาไปใส่ไว้นี่ ตัวยังไงเขาก็มา มันต้องเขาน้ำขึ้นมาเลยก็ต้องแรง ไปใกล้ๆนี่เลย
ไปผีก่อนไปผีก่อนไปในทางก่อน โอ้ไปในทาง
อย่างน้ำไหลค่ะ
เห็นป้ามันนี่นะเบาๆเบาๆ โอ้หลายตัวเองปลาตองมีแต่
กำลังขึ้น
ใส่ อืม แต่เบิ่งให้ที่ปลาเผาปลาคอใหญ่แม่น
โอ้มาเป็นฝูง
เดี๋ยวต้องมีปลาคอแดงๆลึกนะ
มันหัวหนาสิไหลบ่นี่ปลาตองมาหลอก
โอ้แล้วเนาะ
ปักแค่เนี่ย
ปลากระแยงแท่งดอกตรงนี้
แห้งนะเพราะมีแห้ง มันเป็นแบบแห้งน้ำเป็นเลย
เบิ่งไว้เด้อ ยันปลาคอใหญ่สวนออกไป เบิ่งไว้เบิ่งไว้ ปลากระแยงหลายครับโอ้ปลากระแยงหลายอยู่นี่
ไว้มีเนาะ
เอออยู่หันละเดี๋ยวขอมาซอยนี่ก่อน ต่อไปสุดซอย ปลากระแยงมีเดียวตัวใหญ่ๆ พอแล้วพอแล้วปลาคอใหญ่กับปลาดุก เอาปลาคอก่อนอุ้ยปลาดุกปลาได้แล้วล่ะ ปลาดุกอยู่นี่บ่เมื่อกี้
มันอะไรมันกิน
เอาปลาคอดิ
คือบ่เหลือ
โอ้ยนั่นดิปลาคอใหญ่ ไปเอาเลย
เอาเลย
โอ้ยไปแล้วตัวบักใหญ่เลยพุ่น โอ้ยปลาเต็มเลยหลั่นลงไปข้างล่างเนี่ย หมดท่านซ้ำ คอไงเมื่อกี้แล่นออกมาจากในเลย บ่ท่านซ้ำครับ แล่นออกมาเร็วแห้ง พออีกแล้วพออีกแล้ว มาเอามาเอา ได้อยู่ เมื่อกี้ที่เอาบ่ท่านเรียกกับเขามาใหม่ดอก น้ำกำลังไหลไหลมันขึ้นอ่ะมันนี่อู้ตัวใหญ่ ใส่งามเลยเอา เป็นคืนที่สุดยอดแน่ครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวสาด พี่น้องเบิ่งกับมวลน้ำเด้อครับโอ้ครับขอคนละไลค์คนละแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับหมาแน่ง เดี๋ยวเป่าไปไปก่อนลั่น ลั่นยางปุ่นลั่น มาแล้วมาแล้วปุ่นปุ่นปลาคอนี่ปลาดุกไง ปลาดุกไง โอ้โหปลาดุก โอ้โหบัวเขาเร็วๆสมวกแล่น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 เลย
ไปดูมาแม่ ยังมาได้ทำไม ไปได้โอ้ยไงอ่ะ
โอ้ยสมวกแล่นยังวะเออ
ต้องขึ้นโคกด้วยนี่ เรื่องอะไรวะ
เอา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 ไปกันเอา เอาถึงแล้วละเออ
เอามาสมวกมาใส่สมวก
ไปไปไป
อืมปักให้มันเข้าหัวมันเลย
เอาสมวกต้นมาพอไปแล้วสิฮัก
ใส่ บ่หัก
ไปไป ไปเลยไปเลยเครือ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 
เออ
คืนนั้นก้อนคืนนั้นก้อน เอา ปลาดุกใหญ่เลยโอ้โหตัดเข่าไปสมวกแลนเลย
เออก็ถือว่าไงสิ
ดีแห้ง
เราหัวหัวดิ เอาเขาตัว
เอาเด้อ เอาครับเอาแล้วครับ โอ้โห ปลาดุกหน้าตัวใหญ่ๆเลย น้ำด้านเมื่อกี้มันหูเลยเนาะส่วนนี้เอามันๆครับพี่น้อง เอาโอเคสุดยอดเลย
ไหน
ประทับใจยังครับมันนี่ ปลาข้าวที่เสียงนั่น แม่นแท้ปลาข้าว
โอ้ย
เออ
สวย
เอาก่อนเอาก่อนอันนี้ก่อนค่อยว่ากัน
เอามาใหม่
ปลาข้าวคืนนี้น่ะ เสียงนั่นแม่นเลย
ไงเด้
เออ
อันนี้ไม่เป็นค่ะ เป็นแบบนี้ไม่เป็นนะ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็น ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ เห็นไหม ใช่แต่ว่ามันไม่เห็น เห็นไหม
บ่เห็น ปลาดุก เอาละ เอาเมื่อกี้น่ะนะ
ที่เราเจอของเราเป็น
เออบ่โทษที่พ่ออยู่พุ่นล่ะที่พ่อว่ามันมาสองตัวน่ะ
อ๋อแต่ตัวใหญ่ต่างหาก
เออที่ ที่เขาเลือกก็บ่ที่เขาเลือกว่าปลาคอน่ะนะตอนนั้น
อืมแต่ตัวใหญ่ต่างหาก
แม่น เอาล่ะมันมาให้ครับพี่น้องเอ้ย อืมเอา ใส่ใส่เอาครับ ขยันโบสได้ครับสู้ๆ เห็นบ่ ก็มีพวกปลากระเนียงหน่อยแต่เป็นบางส่วน แถวนี้น้ำลึกครับ แต่ว่านี้ผมผมสิต้องส่องนี่ดิ ถ้าปลาใหญ่เขามาอยู่สิ เห็นมาหลันส่องตรงนี้เด้อ มีโอกาสเอาเลยไหมเดี๋ยวเอาเลย ได้แล้วป่ะ
ได้จ้ะ
โอ้
แต่ว่ามันบ่ได้
เอาเลยนั่นล่ะดีแล้วไม่ต้องรอกัน มีโอกาสก็จัดการเลย เพราะกูจะย่างมากมันก็จะลงลาง แต่ของสลัดตัวงามบ่ โอ้ใส่สวย โอ้มันมันสลัดแน่นอนเอง ระวังให้ดีด้วย
ไป นี่เด้อ เขาบ่ได้เอาเสื้อมาเนาะ
แม่งเอาตา ป้าอย่างแรงอยู่นี่นี่แป๊บนึงแป๊บ ให้หาก่อนแป๊บนึง มันเข้ามาอยู่ป้ายท่านี่
เอาเด้อ
โอ้ยน้ำ เพียงเอว
เขาบ่ได้กระเป๋าเสื้อผ้าเปียก
ครับ มื้อนี้ถือว่าหมานเติบเนาะสลัดเนาะพ่อแล้วครับนี่หาแป๊บเดียวครับ เครื่องถุงใหญ่เลยพี่น้องก็เห็นเนาะก็แท่งติดๆเลยครับจุบจับจุบจับเลย ปลาเฮามื้อนี้ครับโอ้โหมันหมานครับอ่ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ประทับใจแฮงครับมื้อนี้